หรูหรา โมเดิร์น ทั้งหมดนี้พบได้ที่ The Escape Mahidol วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการ The Escape Mahidol นะคะ ซึ่งเป็นโครงการ Pool villa สาม ชั้นนะคะ ที่มาพร้อมกับคำว่า Define your own lifestyle in your private estate นะคะ ซึ่งแปลว่าการใช้ชีวิตนะคะ เพื่อตัวคุณเองนะคะ เพื่อการใช้ชีวิตส่วนตัวสูงสุดนะคะ แล้วก็ลดความยุ่งยากในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ การออกแบบบ้านในวันนี้นะคะ ถ้าเข้าไปดูภายในนะคะ ภายในนะคะจะเป็นการออกแบบบ้านนะคะ ที่คำนึงถึงพื้นที่ใช้สอยของผู้อยู่อาศัยนะคะ ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมที่หรูหราและล้ำสมัยนั่นเองค่ะ โดยบ้านราคา ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านบาทนะคะ ท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง และจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ แต่ก่อนที่จะพาไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับที่ตั้งของทางโครงการนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล สถานีขนส่ง และสถานศึกษามากมาย อาทิ เซ็นทรัลแอร์พอร์ต สาม นาที บิ๊กซีเอ็กต้า เจ็ด นาที โรงพยาบาลกรุงเทพ เก้า นาที โรงพยาบาลมหาราช สิบสอง นาที สนามบินเชียงใหม่ ห้า นาที สถานีรถไฟ สิบสอง นาที และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพียง สิบแปด นาทีค่ะ และพื้นที่แรกเลยนะคะ ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะคะ นั่นก็คือบริเวณพื้นที่โรงจอดรถของตัวบ้านแห่งนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถจอดรถได้ถึง สาม คันนะคะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ กับพื้นที่โรงจอดรถนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ตรงนี้เลยค่ะ โดยไฮไลท์ของบริเวณพื้นที่โรงจอดรถวันนี้นะคะ นั่นคือบอกเลยค่ะ แตกต่างจากโครงการอื่นๆที่เราพาท่านผู้ชมไปชมแน่นอนค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ประตูนะคะ ประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ ของ เฮอร์แมน นะคะ ที่นำเข้าจากเยอรมันนะคะ ประตูตรงนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างนะคะ อยู่ที่ เจ็ด เมตรนะคะ สูงนะคะ อยู่ที่ สองจุดสาม เมตรนะคะ มีระยะในการปิดเปิดนะคะ อยู่ที่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มันยังช่วยในส่วนของการซับเสียง ซับความร้อน ป้องกันลม ป้องกันฝนในพื้นที่โรงจอดรถอีกด้วยค่ะ และในกรณีที่ไฟดับนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถที่จะมาดึงโซ่นะคะ ในการปิดเปิดประตูรั้วอัตโนมัติตรงนี้ได้ค่ะ และก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูในตัวบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะมีประตูเล็กๆนะคะ ที่จะอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่โรงจอดรถค่ะ ประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูไม้อโกย่านะคะ ข้อดีของมันเลยนะคะ นั่นคือการไม่บิดงอนะคะ แล้วก็ทนทานนั่นเองค่ะ เดินตามกันมาเลยค่ะ แล้วก็ที่เห็นบ้านนะคะ สูงถึง สาม ชั้นอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวทรุดเลยค่ะ เพราะว่าทางโครงการนะคะ เขาตอกเสาเข็มนะคะ ที่ลึกถึง สิบห้า เมตรเลยค่ะ ได้ตามมาตรฐานเลยค่ะ และประตูทางเข้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูเหล็กลายไม้นะคะของดอทเต็มนะคะ รุ่นเจียต้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตรงนี้นะคะข้อดีเลยนะคะนั่นคือป้องกันการลามไฟนะคะ แล้วก็กันอุณหภูมิอีกด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะยังป้องกันในส่วนของถ้าหากเป็นประตูไม้นะคะ มันก็จะมีการยืดหดนะคะ ในเวลาที่อุณหภูมิเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูบริเวณพื้นที่ในบ้านค่ะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ พื้นที่แรกนะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้เลยค่ะ ภายในนะคะมีการออกแบบเป็น double space นะคะ ที่เชื่อมระหว่างพื้นที่ชั้นหนึ่งนะคะ ที่แทรกบริเวณพื้นที่ชั้นสองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะทำให้แสงสว่างนะคะ เข้ามาภายในพื้นที่นะคะ แล้วก็ทำให้มี ventilation ในการระบายอากาศที่ดีค่ะ แล้วก็ยังทำให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ มันดูเพิ่มความโอ่อ่านะคะ แล้วก็ยังไม่เสียพื้นที่ความเป็นส่วนตัวสำหรับคนในบ้านอีกด้วยค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ กับนวัตกรรมภายในบ้านแบบ smart home นะคะจำพวกแบบ home automatic นะคะ ที่ควบคุมในระบบไฟฟ้าและแสงสว่างภายในบ้านค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีระบบ smart home นะคะ ซึ่งระบบ smart home ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิ่งอัจฉริยะที่จะแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนทันทีเมื่อมีคนมากดกิ่ง สอง กล้องอัจฉริยะที่จะสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวและจะแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟน สาม หน้าจออัจฉริยะที่จะคอยควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้าน สี่ กล้อง robot อัจฉริยะที่จะ motion detection หมุนตามความเคลื่อนไหวภายในบ้าน นอกจากนี้นะคะ ระบบ smart home นะคะ ก็ยังมีอีกมากมายค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมในโครงการ The Escape Mahidol ได้เลยค่ะ และพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่นั่งทานอาหารตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่นั่งทานอาหารตรงนี้นะคะ สามารถรองรับได้ หกถึงแปด ที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็ภายในพื้นที่ space ตรงนี้นะคะ มีการออกแบบเป็น Open Space นะคะ ที่เชื่อมระหว่างพื้นที่นั่งทานอาหารนะคะ กับ pantry ในการเตรียมอาหารค่ะ แล้วก็เมื่อเปิดประตูออกไปนะคะ บริเวณพื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเจอเฉลียงนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ของภายในบ้านค่ะ สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสระแบบ Overflow นะคะ มีความกว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดสาม เมตร ยาว เจ็ดจุดห้า เมตรนะคะ ลึกเมตรยี่สิบค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระแบบหัวเจ็ตสปานะคะ แบบระบบน้ำแร่ค่ะ เช่นเดียวกับในการนวดอ่างจากุชิค่ะ และพื้นที่ต่อไปนะคะ ที่เราจะพาไปชมแล้วนะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่ห้องครัวค่ะ แต่ก่อนที่จะพาไปชมนะคะ จะสังเกตได้ว่าบริเวณพื้นที่ข้างๆแพนที่นะคะ ก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ สามารถที่จะเก็บของได้ค่ะ แล้วก็ทางโครงการนะคะ ยังซ่อนระบบงานไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันห้องครัวเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในห้องครัวห้องนี้นะคะ กว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ ความกว้างของพื้นที่ห้องครัวนะคะ กว้างอยู่ที่สามเมตรยี่สิบคูณสามเมตรสี่สิบนะคะ แล้วก็ภายในห้องครัวนะคะ เป็นครัวปิดหมดปัญหาในเรื่องของกลิ่นควันนะคะ ที่จะเข้าไปรบกวนภายในพื้นที่ตัวบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ กับประตูค่ะ ประตูของห้องครัวนะคะ เป็นประตู ventilation นะคะ ในการระบายอากาศ แม้ท่านผู้ชมยังไม่เปิดประตูออกไปนั่นเองค่ะ ออกมาจากบริเวณพื้นที่ห้องครัวนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถที่จะทำเป็นโซนซักล้างก็ยังได้ค่ะ แล้วก็ภายในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องแม่บ้านนะคะ แล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านให้ใช้งานอีกด้วยค่ะ และจะเห็นได้ว่าโครงการในวันนี้นะคะ เขาใส่ใจในการออกแบบทุกตารางเมตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบในส่วนของพื้นที่ในการเก็บงานระบบประปานะคะ ที่เขาทำเป็นห้องอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่กว้างๆอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถทำเป็นมุมพักผ่อนหรือว่ามุมจัดปาร์ตี้สังสรรค์เวลาที่เพื่อนมาภายในบ้านก็ยังได้ค่ะ เป็นไงคะ กว้างไหมคะ และพื้นที่ต่อไปนะคะ ที่เราจะพาไปชมเลยนะคะ นั่นก็คือบริเวณพื้นที่ชั้นสองของตัวบ้านค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาไปชมนะคะ นี่เลยค่ะ ทางโครงการนะคะ ก็ได้ออกแบบนะคะ ซ่อนห้องน้ำนะคะ ไว้ใต้บันไดด้วยนั่นเองค่ะ ขึ้นมาบริเวณพื้นที่ชั้นสองนะคะ ชั้นสองนะคะ ประกอบไปด้วยสองห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ พื้นที่แรกที่เราจะพาไปดูเลยนะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่ห้องนั่งเล่นสำหรับคนในบ้านค่ะ นั่นก็คือ Family Area นั่นเองค่ะ พื้นที่ Family Area ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่รองรับสำหรับคนในครอบครัวนะคะ ในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วก็ภายในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็กว้างมากๆเลยค่ะ มีเพดานที่สูงโปร่งนะคะ ถึง สี่ เมตรเลยค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ ก็ยังมีการระบายอากาศที่ดีนะคะ ในส่วนของระแนงหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ และพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ที่เราจะพาไปชมเลยนะคะ ก็คือห้องนอนห้องเล็กสุดของบ้านหลังนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นห้องทำงานอย่างที่ทางโครงการนะคะ จัดเอาไว้อย่างนี้ก็ยังได้ค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ ก็กว้างอยู่ที่สามเมตรสามสิบนะคะ คูณห้าเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ กับบ้านหลังนี้นะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้แล้วนะคะ ที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ของ American Standard นั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะพาไปดูห้องนอนห้องที่สองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะพาไปนะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ทางเดินเชื่อมตรงนี้นะคะ ทางโครงการนะคะ ก็จัดเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ที่เอาไว้ใช้งานในส่วนของโซน Family Area นั่นเองค่ะ และห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตรนะคะ คูณด้วย ห้าจุดหนึ่ง เมตรนั่นเองค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็สามารถที่จะวางเตียง king size ได้สบายๆเลยค่ะ แถมยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ บริเวณพื้นที่ข้างเตียงอีกด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าเป็นพื้นที่ Open Space นะคะ ที่เชื่อมระหว่างพื้นที่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นวิวพื้นที่โถงนั่งเล่นได้ด้วยค่ะ และห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็มีมุม walk-in closet ภายในห้องด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าก็ยังได้ค่ะ แล้วก็ที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ สามารถใช้งานที่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาชั้นสามนะคะ จะประกอบไปด้วยห้องพักแล้วก็ห้อง Master Bedroom ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ระเบียงนะคะ เปิดออกไปตรงนี้เลยค่ะ ระเบียงตรงนี้นะคะ ก็กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตรนะคะ คูณ สี่จุดเก้า เมตรนะคะ ก็จะได้วิวหน้าบ้านไปเลยค่ะ และพื้นที่ต่อไปเลยนะคะ ที่เราจะพาไปชมค่ะ คือห้องนอน Master Bedroom ค่ะ อยากจะบอกว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะได้พื้นที่ชั้นสามนะคะ ไปเต็มๆเลยค่ะ พื้นที่ชั้นสามตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบ่งเป็นสามโซนนะคะ โซนแรกนะคะที่จะเจอเลยนะคะ คือห้องนอนนั่นเองค่ะ โซนนี้นะคะ ก็จะมีขนาดห้องนะคะ กว้างอยู่ที่ สี่จุดสามห้า เมตรนะคะ คูณ สี่จุดสี่ห้า เมตรนั่นเองค่ะ ภายในนะคะ ก็สามารถที่จะวางเตียง king size นะคะ บริเวณพื้นที่กลางห้องได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ระยะเหลือๆนะคะ บริเวณพื้นที่ข้างเตียงอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูบริเวณพื้นที่โซนที่สองกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ และพื้นที่โซนที่สองนะคะ ที่เราพามาชมเลยนะคะ นั่นก็คือห้อง walk-in closet ค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็กว้างเทียบเท่ากับห้องนอนอีกหนึ่งห้องเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดสิบ นะคะ คูณ สี่เมตรเก้าสิบ ค่ะ ภายในนะคะ สามารถที่จะ built-in ตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังได้ค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าภายในนะคะ ทางโครงการนะคะ ก็นำอ่างล้างมือนะคะ มาไว้บริเวณพื้นที่ห้องแห่งนี้ด้วยค่ะ ทำให้คนในครอบครัวนะคะ สามารถทำกิจกรรมพร้อมๆกันได้ค่ะ และพิเศษสุดๆเลยค่ะ กับโซนที่สามนะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bathroom นะคะ ห้องภายในห้องนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ ที่มาพร้อมกับ Rain Shower แล้วก็อ่างจากุชชี่ภายในห้องด้วยค่ะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับโครงการ The Escape Mahidol นะคะ ชอบกันไหมคะสำหรับบ้านในวันนี้ ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครสนใจที่บ้านในวันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ contact ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าหากใครนะคะ มีบ้านหรือโครงการดีๆที่ไหนนะคะ ที่อยากให้เราไปรีวิวนะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ contact นี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Living Property ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ